เบิ่งเห็ดไคตูมนี่ค่ะพี่น้อง ว้าว ดอกบักใหญ่ เบิ่งเกือบส่ำฝ่ามือกันเลย ใหญ่คักใหญ่แน่ค่ะ บักงามค่ะพี่น้อง เบิ่ง สามเลยเดี๋ยวบักนี้ อีพ่อแกงแล้วนะคะ อีกสองค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็แม่นนะคะ โอ้ ตูมบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย ดีใจค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันในเช้าของวันที่ 29 นะคะ พฤษภาคม 2565 ค่ะ พาพี่น้องมาไต่เห็ดค่ะ ดอกแรกก็เป็นเห็ดไคนะคะ นี่เป็นดอกตูมด้วยค่ะ สองดอกเลย พื้ย คักคัก แมงจอขา อีกกีนึงค่ะ กีเห็ดนะคะ พ้อก็สิได้เก็บหมดแล้วพี่น้อง คนหลายค่ะมื้อนี้ นี่กะกีค่ะ มีแต่กีกีค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่งอยู่ทางไหนพี่ นี่ค่ะ งามนี่ นี่กะตูมที่เก่าแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดไคค่ะ ดอกนี้ได้ดอกบานค่ะ นี่ก็เป็นกีแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย งามค่ะ งาม มาขอนสีแกงนะคะ
เดี๋ยวไข่ตัวนี้ เนี่ย สองกีเห็นไหมไข่วะ
โอ้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเห็นบ่คะ โอ้ อยู่ในอุ้มใหม่ ตูมงามๆทั้งนั้นเลย นี่บานหนึ่งค่ะ เป็นดอกกีนะคะ เห็นบ่คะ โอ้ อยู่ใต้ใบไม้เลย นี่ก็เป็นเห็ดไคเลยค่ะ โอ้ มีแต่เห็ดไคล้วนๆเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ กำลังบานค่ะ อุ้ย เห็ดไคค่ะพี่น้อง โอ้ งามงามค่ะ นี่ก็มีค่ะ ดอกโตดอกเพิ่นนะคะ เห็ดคนกันหลาย เห็ดกับพ่อได้เก็บอยู่ค่ะ พูนค่ะ ทางเทิงอีกดอกหนึ่งพูน เห็นไหมคะ แต่ได้พอกินเอาแล้วค่ะพี่น้อง มันกะตาเห็ดแล้ว <laughs> เก็บดอกขิงมานำดอกหนึ่ง ไปกันต่อค่ะ เห็ดไคค่ะพี่น้อง ว้าย งามค่ะ สามเลยหม่องนี้ ทางพุ้นก็มีค่ะ พุ้นมันบานเลยค่ะ นี่ดอกบาน สะออนเด้พี่น้อง โอ้ย มีแต่งามๆ เลยนะคะพี่น้อง โอ้ ดอกเลียตาค่ะ ข้างทางนะคะ ดอกของเฮา สุดยอดค่ะ สุดยอด ความงามนะคะ ของเห็ด แกเข้ามาแกเห็นคนแกก็แกสิได้บ่ได้แล้วมื้อนี้ หมานคือเก่าค่ะ เอาอยู่นะคะ มันมีสามดอกเลยค่ะ ว้าย งามค่ะพี่น้อง หมานค่ะ หมาน ดีใจอยู่นะคะ ยางงามค่ะ หม่องนี้สองค่ะ เฮ้ย หมานค่ะพี่น้อง ตูมๆ งามๆ ค่ะพี่น้อง เทิงฝาวนะคะ เขาหลักเพชรบุรีหม่องเก่าค่ะพี่น้อง จะตูมพองามๆ นะคะ อุ้ย หลายเติบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ เห็ดดอกไข่เหลืองค่ะ เฮ้ย มาทุกมื้อตื่นเต้นทุกมื้อค่ะพี่น้อง มาทุกวันตื่นเต้นทุกวัน ดอกงามเลยค่ะ นี่ค่ะ
อุ้ย มันกินได้อยู่
มาฮอดพี้ตี 4 นะคะพี่น้อง ตี 4 แน่ๆ มาพ้อคน โอ้ ใจเสียหมดค่ะ นึกว่าสิบ่ได้ นี่ ตูมค่ะ งามค่ะ เคลียร์ใบไม้ล้มซ้ำนะคะ ไต่เห็ดขอนสิแกงค่ะ เอาได้บ่ล่ะคะพี่น้อง โอ้ ก็ไปติดอยู่ในหินค่ะเลย อึ๊บ พอสุบได้อยู่นะคะ ทางนี้ดอกหนึ่งค่ะ บักงามค่ะพี่น้อง เบิ่ง สามเลยเดี๋ยวบักนี้ อีพ่อแกงแล้วนะคะ อีกสองค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็แม่นนะคะ โอ้ ตูมบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย ดีใจค่ะ พี่น้อง โอ้ย ตูมบักใหญ่
ไม่มีแล้วใบบนนี้
ไม่มี ข้างบนไม่มีเลย ขึ้นไปสูงๆ ไม่มีเลย ข้างล่างบน
สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ
ที่ผมบอกว่าต้องเชื่อ
ตูมค่ะ โอ้ย ไก่หมานอีกแล้วค่ะพี่น้อง หมานค่ะ หมาน มากับแม่กับอ้ายนะคะมัน คือเก่าค่ะ นี่
หน้าที่ถ่ายเนี่ยเขาเคลียร์ให้หมด
กิ่มขึ้นแล้วนะคะ ปาดเอาเลย โอ้ งามค่ะ งาม มองอยู่บ้านแล้วค่ะ เห็ดไข่เหลือง เบิ่งเห็ดไข่ตูมนี่ค่ะพี่น้อง ว้าว ดอกบักใหญ่ เบิ่งเกือบส่ำฝ่ามือกันเลย ใหญ่ค่ะ ใหญ่แน่ค่ะ ตูมงามๆ พี่น้อง
เราแล้ว
มุ่นหมดแล้วนี่
เดี๋ยว
นู่นยังอยู่ข้างบนอีกสองคนนู่นนะ
เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง ทางนี้สองเลยค่ะ อันนี้กีหนึ่งค่ะ นี่ก็แม่นเลยค่ะ โอ้ เอาพองามๆ ค่ะ ว่าได้ เห็นหน้าเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง คนหลายค่ะ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่นะคะ พี่น้อง เบิ่งเห็ดไก่ก็มีแต่ดอกงามๆ เลยค่ะ อุ้ย ดูเห็ดเอาไข่ไก่ไหมพุ่น ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ